แมงมุมหมาป่า wolfspider แมงมุมหมาป่าจัดอยู่ในตระกูล Lycosidae เป็นภาษากรีกโบราณแปลว่าหมาป่า แมงมุมหมาป่าเป็นนักล่าที่แข็งแกร่งมาก สายตายอดเยี่ยม ลำตัวจะสีน้ำตาลถึงดำ ไม่ชักใย จะอาศัยอยู่ในหลุม เมื่อเจอเหยื่อจะติดตามเหยื่อ และกระโจนเข้าใส่เหยื่อเหมือนหมาป่า โตเต็มที่จะมีสีน้ำตาลอ่อนถึงดำ ลำตัวยาวประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร ตัวเมียเวลาออกไข่จะแบกไข่แล้วก็ตัวอ่อน ไปตามที่ต่างๆ จึงเรียกว่าแมงมุมนักแบก แมงมุมหมาป่าก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืช แพะแมงมุมหมาป่าเนี่ยจะกินพวกเพลี้ย แมลงเล็กๆ แล้วก็หนอนไข่หนอนเนี่ยเป็นอาหาร จึงช่วยกำจัดศัตรูพืช แต่แมงมุมหมาป่ามีพิษ โดยพบว่าชาวบ้านย่านบางละมุงได้ถูกแมงมุมหมาป่ากัด แล้วก็เป็นไข้นะฮะแผลก็จะรู้สึกดำไหม้ แล้วก็จะปวดทรมานมาก จึงควรหลีกเลี่ยง อย่าจับหรือเข้าไปสัมผัสแมงมุมหมาป่าเป็นอันขาด